ประเด็นที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับทหารใหม่นะครับเรื่องของรายได้เพราะว่าเสร็จสรรพแล้วหักไปหักมาค่าใช้จ่ายต่างๆเหลือแค่ไม่กี่พันบาทแล้วทีนี้เมื่อดูในรายละเอียดเนี่ยนะครับก็ทำเอาหลายคนสงสัยครับเพราะว่าลิสต์รายการหักเงินของทหารใหม่เนี่ยมีค่าดูดส้วมหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยโดนไปห้าร้อยบาทและทีนี้เมื่อรวมกับรายการหักค่าใช้จ่ายอื่นๆทั้งหมดแล้วนะครับจากรายรับหมื่นกว่าบาทจะเหลือเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นครับ ทหารเกณฑ์ใหม่โอดเงินเดือนเหลือไม่ถึง ห้าพัน หลังเจอหักค่าจิปาถะ คิดค่าดูดส้วมต่อหัวห้าร้อยบาท นี่เป็นข้อความจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยประเด็นนี้พร้อมกับลิสต์รายการหักเงินทหารเกณฑ์ใหม่ ในรายการหักเงินเป็นค่าใช้จ่ายสองเดือนรวมกันครับก็คือของเดือนพฤษภาคมทั้งเดือนนะครับแล้วก็บางส่วนเป็นของเดือนมิถุนายนเนี่ยอีกสิบสองวัน ประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายหลายรายการครับที่มากหน่อยเนี่ยก็จะเป็นค่าจัดหาของส่วนตัว หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทมีค่าชุดวอร์ม เก้าร้อย บาทมีค่าชุดฝึกพลาง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ประเด็นนั้นอยู่ที่ค่าใช้จ่ายในข้อที่หกครับ ข้อที่หกเนี่ยเขียนว่าเป็นค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดรวมแล้วนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนในข้อที่เจ็ดครับค่าน้ำดื่มและค่าน้ำแข็งก็คิดเงินครับเป็นเงินรวมแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ทีนี้ถ้าขยับลงมาดูด้านล่างมีการแจกแจงค่าใช้จ่ายของข้อที่หกนะครับที่บอกว่าเป็นค่าเครื่องช่วยฝึกและค่าวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับเขาก็จะแบ่งออกเป็นค่าแอลกอฮอล์นะครับมีค่าป้ายไวนิลมีค่าสกรีนเสื้อแล้วก็มีอื่นๆอีกหลายรายการแต่ว่าที่แพงที่สุดเนี่ย เป็นค่าดูดส้วม ห้าร้อย บาท ทีนี้ถ้าเราคำนวณจากรายได้รวมของทหารใหม่ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หากค่าใช้จ่ายเหล่านี้แล้วทำให้ทหารใหม่จะเหลือเงินรับสุทธิเนี่ยเพียงแค่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาทเท่านั้นครับ หลังจากที่โพสต์นี้แชร์ออกไปนะครับ ก็มีการเข้ามาอัปเดตต่อครับว่าทางต้นสังกัดนั้นสั่งยกเลิกค่าดูดส้วม ห้าร้อย บาทไม่โดนหักแล้ว หลังจากน่าจะเกิดความเข้าใจผิดพร้อมกับแนบตารางรายการหักใหม่ที่ตัดรายการข้อที่หกนะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทออกไปซึ่งมีค่าดูดส้วมอยู่ในนั้นแล้วก็รายการข้อที่เจ็ดคือค่าน้ำดื่มแล้วก็ค่าน้ำแข็ง สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทตัดข้อหกและข้อเจ็ดนี้ออกทำให้พลทหารนั้นเหลือเงินได้เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็น หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทจากเดิมที่บอกไปคือ สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาท เรื่องนี้ครับทำให้ทางกองทัพออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะครับ โดยพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่สองบอกว่านี่เป็นเอกสารการหักค่าใช้จ่ายทหารเกณฑ์ผลัดใหม่สังกัดกองพันทหารเสนารักษ์ที่ยี่สิบสองกองบัญชาการช่วยรบที่สองเบื้องต้นได้สั่งย้ายพันเอกอัชวินอัคพินผู้บังคับกองพันของกองพันส่งกำลังและบริการที่ยี่สิบสองไปช่วยราชการที่กองทัพภาคที่สองพร้อมกับตั้งคณะกรรมการสอบสวน นอกจากนั้นยังระบุว่ามีข้อมูลบางส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงและข้อมูลบางส่วนที่ไม่จริง เพราะว่าตามขั้นตอนเอกสารนี้เป็นเอกสารเบื้องต้นที่ผู้ฝึกเตรียมนำเสนอไปยังผู้พันซึ่งผู้พันจะทำการกลั่นกรองอีกครั้งอยู่แล้วโดยเฉพาะค่าดูดส้วมและค่าประกอบเลี้ยงพิเศษซึ่งต้องโดนตัดออกเพียงแต่เอกสารนี้หลุดออกไปก่อน ส่วนที่ต้องมีการสั่งย้ายผู้บังคับกองพันไปก่อนเป็นเพราะว่าผู้บังคับบัญชานั้นจะต้องรับผิดชอบและอยากขอความเป็นธรรมให้กับทางกองทัพเนื่องจากว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ ขณะที่ทางด้านนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้ออกมาตำหนิกองทัพบกทันทีนะครับ โดยระบุว่าหากเกิดขึ้นจริงถือว่าเป็นการฝ่าฝืนนโยบายที่ห้ามไม่ให้หักเงินเดือนในรายการที่ไม่ใช่ราชการอนุมัติให้ทำซึ่งค่าใช้จ่ายส่วนตัวอย่างที่เป็นข่าวไม่ได้อยู่ในนโยบายของกลาโหมและจะรอคำชี้แจงเรื่องนี้จากทางกองทัพบก หากเป็นจริงต้องลงโทษเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกส่วนเงินเดือนตอนนี้ทราบว่ากองทัพจ่ายเงินโดยตรงเข้าบัญชีของทหารเกณฑ์ซึ่งแต่ละกรมเงินอาจจะเข้าบัญชีในวันที่ไม่ตรงกันแต่ก็จะได้รับในทุกสิ้นเดือน